เฮ้ยโย สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับสู่IGIE 3008 แล้ววันนี้มาอยู่กับผมเอง ปลื้ม วันนี้ผมก็จะมาเล่าทุกอย่าง แต่ก่อนอื่นผมขอย้อนความก่อน สาเหตุที่ผมต้องย้อนความเป็นเพราะว่าผมจำเป็นที่จะต้องเรียงไทม์ไลน์ให้ทุกคนเข้าใจและจะได้ไม่สับสน โอเคไหมโอเคไหมใช่ และตามหัวข้อคลิปเลยก็คือทำไมลายเส้นเหมือน Mix variety 1612 เรื่องเนี้ยมันก็เป็นเรื่องบังเอิญสำหรับผมนะที่อยู่ดีๆ ผมก็มาลายเส้นเหมือนพี่แก แต่ยังไงก็แล้วแต่สำหรับพวกคุณอาจจะคิดว่าผมขี้โม้ก็ได้นะ ที่อยู่ดีๆมาเล่าเรื่อง แต่เชื่อเถอะว่ามันคือความจริงที่ผมเล่าและผมจริงใจ เอาละมาเรียนไทม์ไลน์กันก่อนดีกว่า ว่าช่องผมนั้นมีที่ไปที่มายังไง ถ้าจะให้เล่าเนี่ยก็คงต้องย้อนความตั้งแต่วัยเด็กกันเลยทีเดียวล่ะ โดยเริ่มแรกเนี่ยช่องผมก็เริ่มเปิดตั้งแต่ช่วงที่ผมอยู่ป.1 ถึงป.4 โดยแรงจูงใจเนี่ยมาจากคำสัญญาที่ผมให้กับเพื่อนสนิทที่ตายไปกับช่องช่องหนึ่งที่ผมนั้นรักและให้เกียรติเขามาก ซึ่งช่องช่องนั้นก็คือช่อง eddsworld ซึ่งผมก็รู้สึกโชคดีมากๆที่ผมนั้นอยู่ทันตอนที่เอ็ดยังไม่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งของเขา ลาก่อนเอ็ด เราจะคิดถึงนาย แต่ยังไงก็แล้วแต่ถึงผมจะเปิดช่องไป ผมก็ไม่เคยบอกครอบครัวหรือว่าเพื่อนสนิทในห้องเลย ก็ความจริงผมไม่มีเพื่อนนั่นแหละ ซึ่งช่องที่ผมเปิดตั้งแต่ตอนเด็กนั้นก็ไม่มีคนดูเยอะหรอกก็ผ่านไปแล้วก็ผ่านมาหายไปกับสายลม so sad ครับ และในช่วงป.4 ผมก็ได้ปิดช่องไปแบบถาวรเพราะว่าผมนั้นหมดไฟและรวมถึงการโดนเพื่อนที่โรงเรียนแกล้งสารพัดอย่าง ซึ่งการแกล้งแต่ละอย่างมันก็ทำให้ผมฝังใจเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนหลายครั้งมากทำให้ผมนั้นกลัวที่จะเข้าสังคมไปเลยล่ะ หลังจากนั้นก็ผ่านมาหลายปีเลยล่ะ จนมาถึงช่วงที่ผมนั้นขึ้นม.1 ช่วงที่ TikTok กำลังเป็นกระแส ซึ่งเนื้อหาคลิปที่ผมลงนั้นก็จะเป็นพวกมีมกาชาไลฟ์ โดยตัวละครกาชาไลฟ์ผมก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเริ่มคุ้นๆกันแหละ หรือเปล่าวะ แต่ตัว TikTok ชื่ออะไรนี้ผมก็เองก็จำไม่ได้แฮะ มันเลือนลางไปหมดแล้วอะซึ่งตัว TikTok ที่ผมลงไปเนี่ยมันก็มีคนดูอยู่นะ แม้จะเล็กน้อยก็ตาม แต่ผมก็ดีใจที่มีคนดู และพอผมเริ่มทำ TikTok ไปนานๆเข้า ผมก็แอบคิดถึง YouTube เหมือนกัน ผมก็เลยเริ่มกลับมาทำอีกครั้ง โดยตัวคลิปแรกที่ผมลงไปในช่อง YouTube นั้นก็คือ Is a Reality or a Dream แค่พูดชื่อรายการทุกคนก็คงจะคุ้นแล้วล่ะ เพราะว่ามันคือรายการเดียวกับที่ผมนั้นทำเกมลงไปในเว็บเด็กดี ใครสนใจก็ไปเล่นได้นะ แต่เกมนี้ไม่มีซับอังกฤษหรอก translate เอาแล้วกันนะ โดยมันเป็นแนวฆาตกรเลือดสาด ตอนผมลงไปผมก็ไม่ได้รู้ถึงกฎ YouTube อันน่ากลัวเลยว่ามันอาจจะโดนแบนได้ ซึ่งตอนนั้นผมยังไม่ถูกแบนทีนะ ผมก็เลยลงอีกคลิปหนึ่งที่ชื่อว่าซิลมีม และในตัวคลิปนั้นก็มีคนมาเม้นประมาณว่าทำไมลายเส้นเหมือนพี่มิกซ์จัง ซึ่งผมก็งงละสิ ไผคือมิกวะ และหลังจากนั้นผมก็ได้สอบถามเขาว่ามิกซ์คนนั้นอะเป็นใคร และคำตอบที่ได้มาก็ราวๆว่าเขาก็ทำช่อง YouTube เหมือนกับคุณนั่นแหละ คุณน่าจะไปลองคุยกับเขาดูนะ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหากันในอนาคต ซึ่งผมก็ทักไปคุยกับนางจริงๆ โดยที่ผมทักไปในโพสต์ล่าสุดของนาง และก็เล่าทุกอย่างให้ฟัง ซึ่งคำตอบสั้นๆที่ผมได้มาจากนางก็คือ ผมไม่ว่าคุณหรอกที่คุณจะใช้ลายเส้นเดียวกับผม เพราะผมก็ได้แรงบันดาลใจมาจากลายเส้น My Little Pony เหมือนกัน ซึ่งรู้สึกโล่งใจที่เขาเข้าใจความรู้สึกของผม เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ตั้งใจจะเหมือนเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มันแค่บังเอิญ แล้วก็พอผ่านมาถึงปัจจุบัน พี่แกก็ดราม่าเรื่องลายเส้นอีกรอบหนึ่ง ซึ่งก็นะ เหมือนพี่แกลืมด้วยแหละว่าพี่แกเคยพูดอะไรกับผม ซึ่งคนที่ทันคอมเมนต์ในโพสต์นั้นก็รู้เท่าถึงกันว่าผมได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการจากคุณมิกซ์เรียบร้อยแล้ว นั่นก็เป็นสาเหตุที่ผมยังใช้ลายเส้นนี้อยู่ยันปัจจุบันนั่นแหละ <laughs> คงเข้าใจนะ แต่ผมก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่พี่แกจะลืมเพราะว่ามันก็นานพอสมควรเลยล่ะ และสาเหตุก็น่าจะมาจากช่องช่องนั้นที่ผมเอาไปบอกพี่แกมันอยู่ดีๆมันก็หายไป บางทีมันอาจจะโดนแบนก็ได้นะ <laughs> คลิปนั้นเลือดสาดพอสมควรเลยล่ะ เอาละพอฟังมาถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะคิดว่า เอ้ยไม่ใช่ ก็อย่างที่บอกครับ ช่องผมนั้นอาจจะถูกแบนไปแล้วก็ได้ มันก็เลยไม่มีหลักฐานอะไรมามัดตัวขนาดนั้นครับ แต่ก่อนที่พวกคุณจะมาเริ่มวิจารณ์ผม มาฟังก่อนว่าลายเส้นผมนั้นผมได้มาจากอะไรกันแน่ ซึ่งคำตอบจะไม่มีคำว่า Mix variety อยู่ในนั้นแน่นอน เพราะว่าผมก็เพิ่งมารู้จักนางทีหลังเอง และลายเส้นผมก็สร้างมานานพอสมควรแล้ว ก่อนที่ผมจะมารู้จักนางซะอีก เอาล่ะ ขอย้อนความลายเส้นผมก่อน โดยลายเส้นผมนั้นพัฒนามาจากผู้สร้างคนก่อน เธอมีชื่อว่าเกรซ ผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเธอเป็นผีจริงๆหรือเปล่า หรือแค่เพื่อนในจินตนาการที่ผมสร้างมาแก้เหงาเฉยๆ ก็อย่างที่เล่าไปครับ ผมไม่มีเพื่อน แต่ยังไงก็แล้วแต่ผมก็ไม่ได้ใช้ลายเส้นนางโดยเฉพาะหรอก เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ถนัดในการใช้ลายเส้นคนอื่นมาทำงานของตัวเองหรอกนะ ผมก็เลยเอาลายเส้นของนางมาประยุกต์ใช้กับการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า Bloody Bunny X Ayupang My Little Pony แล้วก็ eddworld จึงออกมาเป็นลายเส้นแนวๆนี้ ถึงส่วนใหญ่มันจะค่อนไปทางอายุปัง Bloody Bunny กับ My Little Pony ก็เถอะ ส่วน eddworld เนี่ยผมได้แรงบันดาลใจเรื่องเสื้อผ้าจากพวกเขาครับ เอาล่ะ มาแยกส่วนที่เป็นแรงบันดาลใจในลายเส้น แล้วก็ลักษณะเอกลักษณ์ของตัวละครผมดีกว่า เอาล่ะ มาเริ่มจาก Bloody Bunny X Ayupang โดยแรงบันดาลใจลายเส้นที่ผมได้รับจากการ์ตูนเรื่องนี้ก็คือโครงหน้ากับสัดส่วนตัวละคร แล้วก็เรื่องของผมแสกกลางช่วงแรกๆที่ผมวาดด้วย ถ้าคุณทันช่วงแรกๆที่ผมวาดอะนะ ก็นั่นแหละครับ ความเบสิกของลายเส้นผมที่ได้มาโดยอายุบัง X Bloody Bunny และในส่วนของการ์ตูน My Little Pony ก็ไม่น่าจะเดายากนะ ก็คือเส้นสีเฉพาะที่พวกคุณเห็นกันอยู่ณปัจจุบันนั่นแหละ แล้วก็ความละมุนของโครงเส้นด้วยก็คือผมอะลดความเหลี่ยมตรงนิ้วมือตรงนู่นตรงนี้ ให้มันดูกลมๆมนๆขึ้น ซึ่งในส่วนดวงตาเนี่ยผมตั้งใจจะวาดให้คล้ายๆอนิเมะแต่ว่าก็ไม่ถึงอนิเมะขนาดนั้น แต่ว่าดวงตาเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจโดย My Little Pony ก็เลยเอามายำๆกันจนได้กลายเป็นลายดวงตาแบบนี้ และในส่วนของด้าน eddsworld ผมได้แรงบันดาลใจในด้านเสื้อผ้าซะส่วนใหญ่ นั่นก็เป็นที่มาของ hood ที่ตัวละครผมใส่ณปัจจุบันนั่นแหละ ถึงตอนนี้ผมจะลบเสื้อตัวนั้นออกไปจากชีวิตนิกสตันแล้วก็ตาม ซึ่งผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าไอ้เสื้อสีเหลืองที่นิกสตันมันใส่อะมันมีประวัติแม่คนสร้างคนก่อนคงจะไม่เคยบอกผมสินะ แต่eddsworld ก็เป็นแรงบันดาลใจในส่วนยิบย่อยต่างๆบนร่างกายที่ผมวาดลงไปอะนะ จริงๆก็เป็นแรงบันดาลใจหลายส่วนเลยล่ะ แล้วก็ปลอความพีคอีกอย่างหนึ่งของลายเส้น Bloody Bunny X อายุปังนะ คือถ้าคุณมองดวงตาอายุปังดีๆคุณจะเห็นและสังเกตได้ว่ามันมีความคล้ายคลึงกับดวงตาที่ Mix Variety 1612 เวอร์ชันก่อนที่วาดเอาไว้ จริงๆก็แค่คล้ายๆนะ เพราะว่าขนตาของอายุปังค่อนข้างจะเยอะกว่า แต่ถ้าลองลบขนตาออกแล้วก็เติมขนตาอีก2เส้นลงไปมันก็ เหมือนอยู่นะ ซึ่งก็โชคดีแล้วที่ผมไม่คิดจะใช้ลายเส้นดวงตาแบบนั้น เพราะว่าไม่รู้สิ มันไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ และถ้าผมใช้จริงๆ อาจจะเกิดดราม่าแบบไม่คาดคิดก็ได้ ซึ่งผมคิดว่าพวกคุณอาจจะรู้จัก eddsworld กับ My Little Pony ก็ดีอยู่แล้ว แต่ Bloody Bunny X อายุปังเนี่ย พวกคุณอาจจะไม่รู้จักก็ได้ งั้นผมจะ sample ให้คุณดูสักนิดนึงแล้วกัน
เฮ้ย แล้วจะร้องไอ้นี่ยังไงกันล่ะเนี่ย โน้ตก็ไม่มี ทำนองก็ไม่มี
เอานะเพลงมันก็เหมือนกันลองร้องไปเถอะ
บันนี่ตลกไปแล้วรู้ไหมบทเพลงที่ดีอ่ะคือการผสมผสานของทำนองเพลงอย่างลงตัว มันเปรียบเหมือนกับจิตวิญญาณของนักดนตรี บทเพลงเหล่านั้นน่ะให้อะไรกับคนฟัง
แม่แค่เอามา sample ให้พวกคุณดูผมก็อยากกลับไปดูเองแล้ว ไปละ bye เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกลับมาปิดคลิปก่อน
Oh shit. Here we go again.
<coughs> พอดีผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นฐานส่วนรวมๆที่ผมได้มาจากอนิเมะ ถึงลายเส้นที่ผมได้มามันจะไม่ใช่อนิเมะโดยตรงก็เถอะ คือมันเป็นคนที่แบบวาดเป็นแบบ ลายเส้นอนิเมะแต่ว่ามันไม่ใช่อนิเมะ get ปะ get ปะก็คลิปนี้แหละ ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยดูแล้ว หรือว่าไม่เคยวะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นี่แหละที่มาลายเส้นผมช่วงหลังๆด้วย แล้วก็เป็นลายเส้นให้แรงบันดาลใจในด้านส่วนยิบย่อยในร่างกายที่ผมวาดด้วย ก็มันดูง่ายดีนะ <laughs> โอเค ก็จบกันแล้วกับที่มาที่ไปของช่องกับลายเส้น เท่านี้ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะ แต่ถ้าพวกคุณไม่เข้าใจผมก็ ช่างมัน เจอปืนครับ
That sunny day.